สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับผม นะครับไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยนะครับ จริงๆก็ที่ไม่ได้ทำไม่ใช่อะไรนะฮะไม่มีเวลาชำไม้เหมือนเดิมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันบ้างครับนะฮะ นะ happy กันทุกท่านนะครับพี่นะนะครับ วันนี้นะครับกลับมาอีกเช่นเคยนะครับ อ่าเอาบอนเก่าที่เลี้ยงนอกตู้มาให้ชมนะครับผม นะบอนชนิดนี้นะครับผมได้มาในนามนิลเสนนะครับ ตั้งแต่ตอนเล่นบอนแบบใหม่ๆเลยนะครับผมสมัยตอนที่แบบเข้าวงการใหม่ๆเลย แล้วผมเห็นครั้งแรกผมก็ชอบมากเขาเป็นบอนที่สวยมากๆเลยครับ ใบแข็งนะครับ ใบแข็งใบหนาแล้วเส้นกระดูกนี่คือแบบชัดมากนะครับ เนี่ยฮะสวยมากตอนนี้เลี้ยงนอกตู้นะฮะแล้วก้านออกสีแบบสีสายบัวนะครับนะมีเสี้ยนเล็กๆนะครับสวยมากๆนะครับ เป็นบอนที่น่าเก็บนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่า ใช่นิลเสนหรือเปล่าแต่ผมให้ชื่อว่าเป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะครับผมนะเพราะว่า เขาจะออกแดงๆกระดูกเขียวๆนะครับสวยตามฤดูกาลเลยนะฮะฤดูร้อนเขาจะเป็นกระดูกเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น กัดสีแดงๆและเลื่อนะแต่ถ้าเป็นฤดูฝนนะครับฤดูฝนเขาจะเป็นใบสีนี้กระดูกจะเป็นสีแดงชัดเลยฮะ คือจะแตกต่างกันตรงนี้แหละครับนะฮะ แล้วก็เราตอนนี้เรามีจำนวนแล้วแล้วก็อยู่ในกระถางหกแบบ ชัดเจนมากสวยมากนะครับ นะฮะเป็นไซส์กระถางหกนิ้วแล้วราคาไม่แรงด้วยนะฮะ ก็นะลองดูกันชัดๆนะฮะ โอ้สวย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 ทุกใบนะครับสวยทุกใบ เลี้ยงนอกตู้เขาก็จะเอนหาแสงนิดนึงนะครับผม นะฮะ โอ้โหสวยๆนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูต้นลูกกันครับผม มาแล้วนะครับ อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับพี่ๆครับผมนะครับ ไม่ใช่ไซส์ลูกแล้วนะฮะ อันนี้จะ เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะฮะ ก็คืออยู่ไม้กำลังสาวครับเริ่มมีหัวนะฮะ อันนิ้วโป้งมือน่าจะได้นะครับผมนะฮะ อ่ะผมมีแบ่งห้าต้นเท่านั้นนะครับผมมีแบ่งห้าต้นเท่านั้นนะครับอันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับผม นะครับ นะเราส่งให้ฟรีนะครับช่วงสงกรานต์นะครับอ่าเดี๋ยวกำหนดส่งพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบหกเราเริ่มส่งสินค้านะครับเราเริ่มส่งอ่าเราเริ่มส่งต้นไม้นะครับพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับ นะครับต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับเป็นกระถางไซส์หกนิ้วใหญ่ๆอย่างนี้เลยพี่ เนี่ย นี่คือบอนนะฮะบอนไซส์นี้เลยนะฮะ ไซส์นี้คือเอาตรงๆนะครับ เรียกว่า นะเอาไปปลูกทำแม่พันธุ์ได้เลยนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับนะฮะผมขายในนามบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะครับนะฮะ อ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับสวยมาก มาดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองก็เนี่ยฮะสวยมากเลยครับต้นที่สองหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ต้นที่สาม หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ต้นที่สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ต้นที่ห้าอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับราคาเดียวกันหมดเลยนะครับห้าต้นเท่านั้นนะครับ เปิดแบ่งแค่ห้าต้นเท่านั้นนะครับ นะฮะตอนซื้อได้มาในนามนิลเสนนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมซื้อตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะครับแต่ผมให้ชื่อในนามบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะครับผมนะครับไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับสวยแน่นอนครับเพราะว่าต้นแม่สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่อีกรอบนะครับนี่เลยนะฮะไซส์อย่างนี้เลยนะครับคุณพี่นะครับ ผมปลูกสองต้นในกระถางเดียวนะฮะ ดูความสวยของใบเขานะฮะ โอ้โหมีดอกด้วยนะครับผมผสมไปแล้วดอกนึงแต่ไม่ติดนะครับช่วงนี้อากาศแกว่งนะครับอากาศร้อนมากเขาจะผสมติดยากนิดนึงนะฮะ เนี่ยฮะ ทรงใบสวยมาก นะฮะทรงใบสวยมากๆครับพี่ๆครับนะครับเนี่ยต้นแม่นะครับผม ฮะเรามีต้นลูกแบ่งแค่ห้าต้นเท่านั้นนะครับห้าต้นเท่านั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะครับโปรสงกรานต์นะครับส่งภายในพรุ่งนี้นะครับผมถ้าพี่ท่านไหนชอบก็ทักทายกันเข้ามาครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ